ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้น้องอนุบาลหนึ่งค่ะได้ ไม่ได้ดูชื่อของตัวเองแล้วค่ะ วันนี้เป็นเต่า แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องอนุบาลหนึ่งเป็นเต่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังน้องๆนะคะว่าน้องๆเป็นเต่าอะไร อนุบาลหนึ่งทั้งหมดแถว ยอดเยี่ยมมากค่ะ วันนี้น้องเทนเป็นเต่าอะไรคะ เต่ากระค่ะน้องเทนเป็นเต่ากระค่ะวันนี้ น้องอาร์ตนะคะน้องอาร์ตเป็นเต่าอะไรคะวันนี้ เต่ากระเหมือนกันใช่ไหมคะปรบมือให้น้องอาร์ตเลยค่ะ น้องว่านหูล่ะคะวันนี้น้องว่านหูเป็นเต่าอะไรคะ เต่าหัวค้อนค่ะ วันนี้น้องว่านหูเป็นเต่าหัวค้อน น้องฟ้าใสเป็นเต่าอะไรคะ เป็นเต่าอะไรนะคะ เป็นเต่าหัวค้อนเหมือนกันเลยค่ะ เรามาดูน้องกาก้านะคะวันนี้น้องกาก้าเป็นเต่าอะไรคะ เต่ากระค่ะ น้องพอใจน้องพอใจเป็นเต่าอะไรคะวันนี้ เป็นเต่ามะเฟืองค่ะ น้องแอนดี้เป็นเต่าอะไรคะวันนี้ วันนี้น้องแอนดี้เป็นเต่าตะหนุค่ะยอดเยี่ยมมากเลยเด็กๆมายืนข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราจะแสดงให้พี่ๆดูแล้ว น้องอนุบาลหนึ่งพร้อมไหมคะ ทั้งหมดแถว เดี๋ยวตอนนี้พี่เสียงเพลงกำลังจะมาค่ะ ทุกคนมีหัวเต่าพร้อมไว้ มีหัวเต่าพร้อมไว้ยอดเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะพอใจ เต่าเอ้ยเต่า ตัวเจ้านั้นมีสี่ขา กระดองนั้นเป็นหลังคาเดินไปมาคอยืดคอหดเดินไปมาคอยืดคอหด เต่าเอ้ยเต่า ตัวเจ้านั้นมีสี่ขา กระดองนั้นเป็นหลังคาเดินไปมาคอยืดคอหดเดินไปมาคอยืดคอหด เต่าเอ้ยเต่า ตัวเจ้านั้นมีสี่ขา กระดองนั้นเป็นหลังคาเดินไปมาคอยืดคอหดเดินไปมาคอยืดคอหด เต่าเอ้ยเต่า ตัวเจ้านั้นมีสี่ขา กระดองนั้นเป็นหลังคา เดินไปมาคอยืดคอหดเดินไปมาคอยืดคอหด แต่ว่ายังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะ มีต่อค่ะ เดี๋ยวมีให้น้องๆที่จะช่วยร้องเพลงเต่า เด็กๆก็ช่วยร้องเพลงเต่าด้วยได้ไหมคะ พร้อมแล้ว1 2 3เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา กระดองนั้นคือหลังคา กระดองนั้นคือหลังคาเดินไปเดินมาหัวผุดหัวโผล่เดินไปเดินมาหัวผุดหัวโผล่อีกรอบค่ะเต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ เย้ปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ น้องอนุบาลหนึ่งการแสดงเต้นเต่าน่ารักก็ได้จบลงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยค่ะ